สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี และชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ประกอบการและรัฐวิสาหกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้รับรางวัลอย. Quality Award เป็นรางวัลแห่งการประกันเรื่องคุณภาพกับผู้บริโภคจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีนี้เราได้รับรางวัลอย. Quality Award ของผลิตภัณฑ์สุขภาพถึง 5 ผลิตภัณฑ์ และก็ผู้ประกอบการ 2 ผู้ประกอบการ หนึ่งในนั้นก็คือครัวขึ้นเครื่องวิสาหกิจชุมชนเกษตรบ้านควนไทรตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพิน สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความภาคภูมิใจของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่จะช่วยกันนะครับให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สุขภาพ ด้านยาเครื่องมือแพทย์สมุนไพรอาหารต่างๆ เข้าสู่กระบวนการในการรับรองคุณภาพ เป็นการประกันคุณภาพให้กับผู้บริโภคจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านควนไทรจุดเริ่มต้นด้วยหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็มีการปลูกผักปลูกพริกของในชุมชนนะคะทางสมาชิกได้มารวมตัวกันแปรรูปทำเครื่องแกงสดมี3ตัวนะคะมีเครื่องแกงกะทิเครื่องแกงส้มเครื่องแกงผัดเผ็ดนะคะแล้วได้แปรรูปมาเป็นเครื่องแกงก้อนแล้วก็ได้ขอรับรองมาตรฐานอย.เริ่มต้นด้วยสาธารณสุขจังหวัดนะคะเขาเชิญอบรมเพื่อได้มาตรฐานอย.นะคะได้อบรมผ่านมาก็มาปรับปรุงโรงเรือนเพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะคะว่ามีความสะอาดถูกหลักอนามัยปลอดภัยต่อการเอาไปปรุงเป็นอาหารนะคะ ก่อนจะมาเป็นเครื่องแกงก้อนนะคะก็เป็นเครื่องแกงสดวัตถุดิบก็มีพริกข่าตะไคร้ค่ะขมิ้นหัวหอมหัวเทียมเหมือนเช่นหัวหอมหัวเทียมก็ต้องหาจากภายนอกมาค่ะแต่เหมือนพริกข่าตะไคร้ก็ในชุมชนเอามาก็จัดแต่งวัตถุดิบแล้วก็ชั่งนะคะเอาไปล้างผึ่งแดดประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะที่โรงเรือนพลังแสงอาทิตย์ผึ่งแล้วเอามาหั่นก่อนจะนำมาผสมตามน้ำหนักตามสูตรแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องบดนะคะทีนี้เราก็ได้เป็นเครื่องแกงสดออกมาค่ะแล้วก็เอามาบรรจุอัดเป็นก้อนด้วยบล็อกจากนั้นเราก็เอาไปเข้าตู้อบลมร้อนใช้เวลาอบครั้งละ12ชั่วโมงกลับด้านก็อีก12ชั่วโมงหลังจากอบแล้วเราก็เอามาห่อกระดาษฟอยล์แล้วไปบรรจุในกล่องเล็ก4ก้อนตอน1กล่องแล้วก็ไปลงกล่องใหญ่นะคะ12กล่องเล็กเท่ากับ1กล่องใหญ่อะค่ะ ส่วนมากเครื่องแกงก้อนนะคะมีคนไทยเดินทางไปต่างประเทศก็หิ้วไปนะคะฝากลูกหลาน แล้วเราก็มีช่องทางจำหน่ายทาง Facebook ที่เพจครัวครึ่งเครื่องต้นตำรับเครื่องแกงสุราษฎร์ธานีนะคะตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวด้วยกันนะคะในส่วนของเครื่องแกงเราได้มีเครื่องแกงสดเครื่องแกงส้มเครื่องแกงกะทิแกงผัดเผ็ดนะคะและก็มีซอสคั่วกลิ้งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ตัวที่เราได้รับรางวัลก็คือเครื่องแกงกะทิก้อนกึ่งสำเร็จรูปรางวัลที่เราได้รับคือรางวัลอย.ควอลิตี้ อวอร์ด ประเภทใช้วัตถุดิบภายในประเทศนะคะ มีความรู้สึกว่าดีใจและขอขอบคุณทางหน่วยงานสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดที่มีโครงการนี้ให้กับวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรนะคะแล้วรางวัลนี้ก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่จะเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกกลุ่มในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสะอาดและปลอดภัย
ผมเชื่อมั่นนะครับ 4 รางวัลของผลิตภัณฑ์สุขภาพดีเด่นและ 2 รางวัลของสถานประกอบการปีนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆสถานประกอบการที่จะมาร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ในการพัฒนาคุณภาพในการผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องคนสุราษฎร์ธานี ในการคุ้มครองผู้บริโภคคนสุราษฎร์ธานี คนสุราษฎร์ธานีจะได้ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีคุณภาพและปลอดภัยจริงๆครับ